มาถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าของเรา แม่น้ำโรนครับ ว้าว นี่ต้องลงไปตรงนั้นแล้วก็มองไปทางปราสาทนี่ ดูแม่น้ำโรนนะครับ อยู่ที่เมืองชื่ออัมพีนะครับ ปิกนิกก่อนไป ที่ไร่ไวน์นะครับ นี่มีหมาน้อยชาลี แซนด์วิช กินอะไร
เชฟอะแล้วก็มีรักด้งแล้วก็แฮมแล้วก็พวก ถั่วแบบ
ถือว่าเรานั่งอยู่บนแม่น้ำโรนเลยนะเนี่ย อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ พบกับแม็กซ์ช่อง Wine Copain แล้วนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับ นี่ก็ได้นัดกับเพื่อนที่อยู่ที่ลียงนะครับ แล้วก็ขับรถกันมา ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ก็มาถึงเมืองชื่ออัมพีนะครับ ซึ่งในย่านนี้ก็คือย่านที่เอ่อเขาเรียกว่า Rhone Valley นะครับทางภาคเหนือ ซึ่งองุ่นชิราสหรือหรือซิราเนี่ย ต้นกำเนิดมาจากที่ที่แคว้นแคว้นนี้ครับส่วนนี้เลยนะครับ โดยที่เคยเคยพูดไปแล้วในคลิปชิราสว่าก็จะมี ไวน์ที่ ดังๆจากหมู่บ้านชื่อ เอ่อแอมิตาสมีโกโคตีครับ มีโคซามิตาสมีไซโชเซฟ มีกอกนาสอะไรพวกนั้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีไวน์ขาวด้วยที่ทำจากองุ่นชื่อวิโยเยนะครับ ซึ่งเป็นไวน์ขาวระดับโลกเหมือนกัน มาจากเมืองชื่อว่ากงไตเยอนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป visit Château d'Ampuis เนี่ยนะครับ ซึ่ง หลายๆคนต้องรู้จักอาจจะรู้จักในไวน์นี้ในในในชื่อว่ากีการเนี่ยนะครับ อาจจะเคยเห็นมันฉลากไวน์อันนี้นี่คือถือว่าเป็น เอ่อ โปรดิวเซอร์ไวน์ระดับสูงๆของของของฝรั่งเศสและของโลกเลยนะครับผม ก็ นี่ก็คือมีปราสาทของเขาเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไป visit ใน ในส่วนที่เขาผลิตไวน์กันก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ครับท่านผู้ชมครับก็ขอแนะนำครับนี่คือคุณชักเดนเนฟวัวนะครับซึ่งเป็น Operation Manager ของอิกีการนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้นำเราชม ไร่ไวน์โรงผลิตไวน์กีการนี่นะครับจะมีทั้ง สิบเจ็ด ไวน์ที่เราจะชิมกันหลังจากนี้นะครับแต่ก่อนอื่นขอพาไปชม การผลิตไวน์เหล่านี้กันเลยนะครับไปกันเลยครับ ก็ท่านผู้ชมครับก็นี่คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นนะครับสำหรับการผลิตไวน์นะครับก็ ถ้าเอาประตูรั้วนี้เปิดขึ้นก็จะมีรถบรรทุกเนี่ยที่จะมาเอาองุ่นมาเทที่ตรงนี้นะครับซึ่งไอ้แผงนี้มันจะยืดออกไปได้นะครับหลังจากเทออกมาแล้วก็ คุณมาร์คเซนกีการซึ่งเป็นประธานของบริษัทเนี่ยนะครับซึ่งเป็นท่านรุ่นที่สองเนี่ยนะครับก็จะมาแยกองุ่นด้วยมือเลย คือมาแยกใน ขั้นตอนสุดท้ายว่าเออยังมีองุ่นที่มันสุกน้อยเกินไปหรือมีองุ่นที่เน่าหลงเหลือมาไหมมีใบที่มันหลงเหลือมาไหม ซึ่ง นี่ก็เป็นหกสิบสองปีแล้วนะครับปีที่หกสิบสองนะครับที่คุณมาร์คเซนกีการเนี่ยมาเลือกองุ่นด้วยตัวเองเลย สำหรับเอ่อคุณรุ่นพ่อของเขาเนี่ยนะครับก็ทำมาหกสิบเจ็ดปีแล้วคุณเอเจียนเนี่ยสำหรับคนรุ่นหลานรุ่นที่สามที่ชื่อฟิลิปกีการเนี่ยนี่เป็นปีที่ยี่สิบห้านะครับ ก็หลังจากที่เอ่อองุ่นเนี่ยถูกเลือกแล้วก็จะตกลงไปต่อไปจะเป็นการแยกโดยอัตโนมัติโดยโดยโดยเครื่องจักรนั้นนะครับจะแยกกิ่งออกไปนะครับเพราะว่าที่กีการเนี่ยไม่เอากิ่งไปบดด้วยนะครับ หลังจากนั้นองุ่นก็จะถูกส่งขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อไปหมักบ่มนะครับ ซึ่งอันนี้นี่เป็นหน้าที่ของฟิลิปกีการรุ่นที่สามนะครับที่จะมา เอ่อแยกองุ่นจากแปลงต่างๆเนี่ยไปสู่เอ่อแต่ละ เอ่อที่หมักบ่มต่างๆนะครับเพื่อ ให้ตามสืบได้ว่าเออนี้มาจากแปลงนี้แปลงนี้แปลงนี้นะครับ ซึ่งเอ่อการเก็บองุ่นเนี่ย ที่ฝรั่งเศสเก็บตอนฤดูใบไม้ร่วงนะครับปีนี้เนี่ยองุ่นสุกงอมดีตอนวันที่สิบปีที่แล้วปีที่แล้วต้องพูดปีที่แล้วนะครับองุ่นสุกงอมดีปีที่วันที่สิบกันยายนนะครับ แล้วก็เริ่มเก็บไปจนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับ เก็บทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ ซึ่งในตอนที่เก็บองุ่นเนี่ยก็ ภรรยาของมาร์เซนกีกาหรือคุณแม่ของฟิลิปเนี่ยก็จะมาทำอาหารเลี้ยงพวกคนผู้คนที่มาเก็บ ทุกๆคนเลยนะครับก็ถือว่าเป็น ประเพณีของเขานะครับ ก็หลังจากที่องุ่นส่งขึ้นมานะครับก็จะถูกมา บดองุ่นเนี่ยนะครับอันนี้จริงๆเขาล้อเล่นนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือสมัยโบราณที่ต้องทำด้วยมือนะครับสมัยนี้คงไม่มีใครมาแบบเออหมุนๆทำด้วยมืออย่างนี้นะครับ เขาก็ใช้เครื่องจักรเออที่จะบดองุ่นเป็นเป็นเครื่องจักรสมัยใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ก็นี่นะครับคือเครื่องบดไวน์ ที่เขาใช้กันจริงๆในสมัยนี้นะครับ ที่ไม่ต้องเออ ไปบดด้วยมือนั่นนะครับ ก็หลังที่องุ่นถูกบดแล้วนะครับก็จะมาถูกเอ่อหมักบ่มอยู่ในถัง หมักบ่มพวกนี้นะครับ ซึ่งถังหมักบ่มพวกนี้นี่ก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิต่างๆกันด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราหมักเอ่อไวน์เนี่ยมันจะมีความความร้อนออกมานะครับ ก็ โดยจะมีการเอ่อ หมักแต่ละแปลงเนี่ยแยกกันนะครับแล้วค่อยเอามารวมกันทีหลังคือต้องต้องมีการชิมก่อนนะครับผมแล้วก็ไอ้เครื่องทันสมัยพวกนี้ก็จะมีการที่แบบเขาเรียกว่าปิชาชกับเอ่อคามองตาที่ว่า เอาเอ่อกากองุ่นลงมาข้างล่างหรือว่าเอาน้ำองุ่นกลับขึ้นไปข้างบนใหม่เพื่อให้องุ่นมันโดนโดนกากองุ่นทุกอย่างเออเพื่อสัมพันธ์กันนะครับอันนี้คือแผงที่เอาไว้ควบคุมความอุณหภูมินั่นนะครับที่เมื่อกี้บอกนะครับผม ก็หลังจากที่ไวน์ได้ถูกหมักแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการ เริ่มบ่มนะครับ ก็คุณชักเนี่ยก็เน้นย้ำมากว่านอกจากเราหมัก แยกจากแต่ละแปลงแล้วแต่ละพันธุ์องุ่นแล้วเราก็ต้องบ่ม เอ่อแยกแต่ละแปลงแยกแต่ละพันธุ์องุ่นด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ดูว่าแต่ละไวน์มัน develop ไปยังไงก่อนที่จะเอามา เอามาผสมหรือว่าจะรู้ว่าจะทำอะไรกับมันนะครับ ซึ่งส่วนนี้นี่จะเป็นส่วนแรกของของเอ่อ ของโรงผลิตไวน์กีการซึ่งยังเล็กๆอยู่ในสมัยก่อนๆนะครับ ก่อนนี้เขาจะไปซื้อ เอ่อที่เพิ่มที่จะ ที่จะมีถังไวน์เอ่อบ่มไวน์เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้นี่ก็ยังแค่เล็กๆอยู่นะครับ ก็นี่นะครับคือที่ดั้งเดิมที่สุดของตอนแรกของที่ ครอบครัวนี้มีนะครับ ที่จะเอาไว้ บ่มไวน์นะครับ สมัยก่อนนี่ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ต่อไปเราจะไปดู ส่วน โรงบ่มไวน์ที่เขาซื้อเพิ่มขึ้นมาเพื่อมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ก็นั้นอันนี้คือ เป็นถังไม้บ่มไวน์ที่มาร์เซกีการสร้างไว้เพื่อรำลึกถึงคุณพ่อของเขาเอเจนกีการที่เป็นคนก่อตั้ง ไร่ไวน์โรงผลิตไวน์นี้นะครับ ท่านเสียไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับผม ก็ ท่านเสียไปตอนที่มาร์เซนกิการยังหนุ่มเนี่ยมาร์เซนกิการนี่ต้องเริ่มเริ่มเริ่มงานตั้งแต่ตอนอายุสิบเจ็ดเลยนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้นี่เขาเพิ่งบอกไปนะครับว่าเนี่ยในส่วนใหม่เนี่ยนะครับรวมทั้งหมดกับส่วนเก่าด้วยเนี่ย มีถังบ่มไวน์ถึง ห้าพัน ถังนะครับ ซึ่งที่นี่เขาเอ่อสร้างถังไม้โอ๊กบ่มไวน์นี่เองเลยนะครับผมซึ่งถือว่ามีโรงไวน์น้อยมากที่จะผลิตเอ่อ ไอ ถังบ่มไม้เองนี่นะครับ แล้วก็จะสร้างถังใหม่ทุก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 ปีเนี่ยแปดร้อยถังนะครับ สำคัญด้วยว่าที่นี่เขาเน้นน้ำเขาเน้นย้ำเรื่องคุณภาพนะครับ ก็เลย ไวน์แดงเนี่ยถูกบ่มในถังเนี่ยอย่างน้อย สาม ปีนะครับ แล้วก็ไวน์ขาวเนี่ยจะบ่มในถังเนี่ย หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ อันนี้เป็นถังที่ไว้บ่มไวน์แดงจากชิราส แล้วก็ไวน์ขาว จากวิโอเนหรือว่าครูซานกับมักซานนะครับ ซึ่งมาจาก วาเลดูโรน Rhone Valley ภาคเหนือเนี่ยนะครับองุ่นพวกนี้เนี่ยจะมีความต้องการไม้สูงกว่า องุ่นที่มาจากโคนภาคใต้นะครับ แล้วก็ มีความแข็งแรงต่อสู้กับอากาศได้มากกว่า องุ่นจากคนภาคใต้นะครับ ซึ่งถ้าเราต่อไปเราไปดูด้านซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นถังไม้ใหญ่เนี่ยจะไว้ บ่ม องุ่นที่มาจากเอ่อ Vallée du Rhône หรือว่า Rhone Valley ภาคใต้นะครับ ซึ่งองุ่นส่วนใหญ่นี่จะเป็นเกอร์นาชนะครับผม ซึ่งมีความอ่อนไหวต่ออากาศที่บอก เพราะว่าถ้าถังไม้ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีอากาศเข้าได้น้อยกว่านะครับ แล้วก็จะโดนไม้น้อยกว่าด้วย นอกจากเกอร์นาชแล้วก็จะมีเกอร์นาชบลองเกอร์นาชเวลาเราพูดธรรมดาจะเป็นเกอร์นาชสีแดง เกอร์นาชบลองก็เป็นสีขาวที่เอาไว้ทำไวน์ขาวจาก Vallée du Rhône ภาคใต้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีพันธุ์องุ่นอื่น เช่นมูเวตหรือว่าแซงโซนะครับ เออเขาก็เน้นย้ำมากนะครับว่าที่นี่เขาจะบ่มแต่ละไวน์แต่ละแปลงเนี่ยแยกต่างหากกัน เพราะว่าแต่ละไวน์เนี่ยมันมีการ develop หรือว่าการพัฒนาตัวเนี่ยแตกต่างกันนะครับผม เพื่อว่าดูว่าจะมาใช้งานเมื่อไหร่จะมาผสมยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ถังไม้ทั้งหมดนี้ก็จะมีปี สองพันสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง บางส่วนที่ได้รับการบรรจุขวดแล้วก็จะเป็น สองพันสิบเก้า ที่เขาบอกว่าจะบ่มอย่างน้อย สาม ปีนะครับ แต่ก็จะมีบางอันที่เก่าแก่ไปกว่านั้นนะครับ เพื่อที่จะ อาจจะเป็นไวน์ที่ขั้นสูงที่ว่าเอาไว้ ต้องเก็บบ่มนานมากกว่านั้นนะครับ ที่เมื่อกี้บอกว่ามี แปด ล้านขวดเนี่ยมีไวน์ธรรมดาประมาณ สี่ ล้านขวด แต่ขั้น top ของเขาที่มี สาม สุดยอดของเขาที่เรียกว่าลาลาลานั่นนะครับผมมี สาม อันรวมกันนี่มีแค่ ห้าพัน ขวดเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็คือถังไวน์เล็กๆเนี่ยนะครับ สำหรับเอ่อถังที่มันไม่มีรอยเปื้อนๆสีแดงเนี่ยเป็นถังสำหรับไวน์ขาวนะครับ เพราะว่าเวลาเติมไวน์เนี่ยบางทีมันก็จะมีกระชอกกระชอกออกมาบ้างนะครับมันก็จะมี รอยสีแดงอยู่บนถังไวน์แดงแบบนี้นะครับโดยเวลาที่เขาเอ่อหยิบไวน์เอ่อออกมาชิมก็เหมือนกันก็จะมีเลอะๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งบนถังเนี่ยมันก็จะมีเลขอยู่สองเลขนะครับ ไม่ใช่เลขสองเลขแต่หมายถึงว่ามีสำหรับสองอย่างก็คือว่ามันจะมีเขียนปี สองพันยี่สิบ แปลว่าอันนี้เก็บมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีเลขปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้คือหมายความว่าคือทุกปีเนี่ยเขาต้องปีเปลี่ยนถังนะครับอันนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นถังสำหรับปีปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วเขาเปลี่ยนถังทีนึงเนี่ยเขาก็จะเอาจุกคอกนี่นะออกนะครับเพื่อเอาน้ำไวน์ออกมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีเหลือส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าลีหรือเป็นกากขององุ่นที่อยู่ข้างใต้ที่เขาต้องแบบว่าทิ้งไปนะครับ ก็เพื่อนก็บอกว่าเออ ก็ต้องมีส่วนที่เสียไปเนี่ยเขาก็บอกเออมันจำเป็นนะนะเหมือนเวลาเราทำอาหารอย่างเงี้ย เราต้มน้ำซุปอะไรกระดูกกระดูกอะไรมันก็กินไม่ได้เลยครับ ก็เนี่ยนะครับ ไวน์เนี่ยกว่าจะได้มานะครับ ต้องเปลี่ยนถังบ่มสามปีแล้วแถมต้องเปลี่ยนถังทุกๆปีด้วยนะครับ ก็ส่วนในถังใหญ่นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเขียนว่าเนี่ยชีองดัสปี สองพันสิบเก้า ใส่ถังนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่อันนี้พอเป็นถังใหญ่ก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมามาช่วยเพิ่มเติมนะครับเนี่ยจะมี ระดับบอกระดับความว่าเออไวน์มันเต็มถังแค่ไหนแล้วอะไรนี้นะครับผม แล้วก็เอ่อ จะต้องมีส่วนที่เอ่ออันนี้ไว้เอาไว้ชิมไวน์นะครับ เพราะว่ามันถังใหญ่มันก็ต้องมีเอ่อตั้งมีระบบตั้งไว้เพื่อให้ชิมไวน์ได้เลยนะครับ ส่วนไอ ไอก๊อกข้างล่างนั้นนะครับ ไว้สำหรับเวลาที่จะเอาน้ำไวน์ออกนะครับผม อันนี้นะครับผม ซึ่งพอเอาออกไปเนี่ยก็เหมือนกันก็จะออกไปได้ไม่หมดนะครับ ก็จะต้องมีเหลือไว้ส่วนหนึ่ง ที่จะต้องเอ่อมีไอรีเหลือกากองุ่นนั้นอยู่นะครับ ซึ่งไอรีเหลือกากองุ่นเนี่ยก็เวลาเขาทำความสะอาดเนี่ยก็จะมีอีกทางออกอีกทางหนึ่งเนี่ยครับเพื่อเอาไว้เอารีนั้นออกไปนะครับผม อันนี้ก็สำหรับถังใหญ่ก็ต้องมีสร้างก๊อกเกิกอะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันไป ยกขึ้นยกลงอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ นี่เพื่อนก็พูดเล่นๆว่ามันใหญ่มากเขาไปนอนได้ครับ คุณชาเขาก็เลยว่าเออถ้าเกิดว่าหัวไหล่ผ่านเนี่ย ก็ทุกอย่างก็ผ่านหมดเข้าไปได้หมดนะครับ ก็นี่ครับท่านผู้ชมก็นอกจากที่เขาจะมีถังไม้โอ๊กไว้บ่มแล้วเนี่ย เขาจะมีการบ่มในถัง stainless steel ด้วยนะครับ เอ่อโดยเฉพาะที่เป็นพวกเอ่อ องุ่นที่มาจากโคตรโอนภาคใต้นะครับ ซึ่งเป็นเอ่อองุ่นที่ต้องการไม้น้อยกว่า ต้องการอากาศน้อยกว่านะครับผม ก็ไอ้แท่งๆเนี่ยนะครับเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ซึ่งส่วนบนจะมี หนึ่งหมื่น ลิตร ส่วนล่างจะมี ห้าพัน ลิตรนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันที่เขาพยายามย้ำว่าเนี่ยเขาจะแบ่งไว้หมดว่านี่มาจากแปลงไหนแปลงไหนนะครับที่เขาจะมาชิมกันตลอดนะครับ ด้วยตัวเขาเองแล้วก็กับฟิลิปกับมาร์เซนกิกาเนี่ยเพื่อดูว่า ไวน์มัน พัฒนาถึงตอนไหนที่ว่าจะพร้อมที่จะไปเริ่มผสมหรือยังนะครับ หมายความว่าที่เขาคิดว่ามันดีที่สุดที่จะไปผสมนะครับ ซึ่งก็หลังจากที่ผสมครับปั๊บเขาก็จะไปบรรจุขวดนะครับ เมื่อมันถึงเวลาที่มันพร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการบรรจุขวดกันเลยต่อไปนะครับผม ก็หลังจากที่ไวน์ได้ถูกตัดสินใจว่าจะไป blend รวมกันแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นเขาก็มาบรรจุขวดนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นที่ที่บรรจุขวดแล้วก็มีแพ็คเตรียมไปส่งประเทศต่างๆครับ อันนี้จะไปส่งที่เมืองจีนนะครับ Châteauneuf-du-Pape ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม ก็ที่นี่ก็ นะครับมีทั้งขวดเปล่าลังเปล่า อะไรทั้งหมดไปพร้อมบรรจุนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่บรรจุเสร็จแล้วที่จะพร้อมส่งนะครับผม ก็นอกจากจีนแล้วก็มีส่งไปที่ประเทศอเมริกา มีส่งไปที่ญี่ปุ่น ก็มีส่งไปทั่วโลกนะครับผม มีส่งไปที่เยอรมันด้วยนะครับ และเนี่ยครับก็คือขวดที่จะเริ่มไปสู่การบรรจุนะครับ มากมายเลยนะครับ ซึ่งใน ตามแผนปฏิบัติงานนี้ถ้าเกิดมีขวดไหนมีปัญหาหรือขวดไหนแตกเนี่ย ถือเป็นปัญหาใหญ่มาก ต้องหยุดงานทุกอย่าง เพื่อจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็ขวดเข้าไปนี่ก็เริ่มจากการล้างเนี่ยนะครับผม มีการทำความสะอาดขวดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากเข้าเป็นการบรรจุน้ำไวน์นะครับ ตรงส่วนนี้เป็นการบรรจุน้ำไวน์เข้าไปนะครับ จะเห็นนะครับไวน์ออกมาก็จะเต็มขวดนะครับ ด้านซ้ายแล้วนะครับผม หลังจากบรรจุขวดก็รู้อยู่ก็ต้องปิดจอกปิดคอกใส่ขวดนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่การ ปิดคอกลงไปเนี่ยนะครับผม หลังจากปิดคอกแล้วก็จะไป ปิดฉลากนะครับ ซึ่งการปิดฉลากเนี่ยก็จะทำส่วนนี้เพราะเขารู้แล้วว่าจะถูกส่งไปที่ประเทศไหนนะครับ เพราะว่า ฉลากของแต่ละประเทศที่บางทีมันมันจะมีกฎข้อบังคับต่างกันนะครับ คือติดฉลากข้างหน้าเนี่ยเขาติดเหมือนกันหมดแหละครับ แต่ว่าฉลากข้างหลังประเทศบางประเทศเขาจะบอกว่าเออต้องมีกฎข้อนู้นข้อนี้ห้ามคนนู้นคนนี้ดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีแบบปริมาณอะไรของเขาว่าไปนะครับ และนี่ก็เครื่องจักรก็เอาไปบรรจุในขวดนะครับ เออในกล่องนะครับ ที่เขารู้แล้วว่าพร้อมว่าจะไปประเทศไหนนะครับ ก็นอกจากขวดที่เขาบรรจุไวน์ไปแล้วติดฉลากไปแล้วที่ไปพร้อมส่งหรือว่าไปส่งประเทศไหนนะครับ อันนี้จะเป็นที่เก็บ ขวดไวน์ที่บรรจุแล้วแต่ยังไม่มีฉลากนะครับ เพราะเขายังไม่รู้ไปประเทศไหนนะครับผม อย่าง Ex Voto Blanc นะครับ อันนี้เป็นไวน์ขาวมาจาก Hermitage นะครับ อันนี้เขาจะมีวางกระดาษไว้ว่าโอเครู้แล้วว่าจะไปไหนไป ยู เอส เอ ก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมไปพร้อมปิดฉลากนะครับผม ก็หลังจากที่ได้ไปชมแล้วนะครับ ว่าตั้งแต่การที่องุ่นเข้ามาในโรงผลิตไวน์นี้ แยกใบเลือกองุ่น เอ่อเอากิ่งออก เอาก้านออก เอาไปบด เอาไปหมัก เอาไปบ่ม บรรจุขวดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปชิมไวน์กันนะครับผม ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อันนี้คือไวน์ที่เราจะไปชิมกันในคลิปต่อไปนะครับ ก็เราจะได้ชิมไวน์ที่เป็นสามไวน์จากชิราสที่เป็นระดับโลกนะครับ ที่เขาเรียกว่าลาลาลานะครับ มีสามลานะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบไลฟ์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ จาก Rhone Valley กดโคตี กีการ Château d'Ampuis ฝรั่งเศสนะครับ Au revoir.